สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูต้นไม้ในกระถางบ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ ก็คิดว่าจะต้องทำการใส่ปุ๋ยให้เขาบ้างแล้ว ก็เลยจะมาทำการตัดกิ่งหรือใบที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ตรวจโรคด้วยนะคะ ออกเพื่อก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเนาะ แล้วก็จะจัดลำต้นเขาให้ตรงให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ถือว่าพอใช้นะคะสำหรับที่แอดปลูกต้น ต้นเกตมณีสีทองที่กำลังเห็นใบเหลืองๆนั่นนะคะ ก็คือเขารอดทุกต้นนะคะ และก็ต้นถ้าไปด้านขวาสุดก็จะเป็นต้นล่ำซำเนาะ ก็คือต้นล่ำซำอาจจะต้องการพื้นที่ที่มันเยอะหน่อย แล้วเขาก็จะมีการโตช้านะคะ กับต้นแก้ว แก้วเจ้าจอมนะที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดเนี่ย จะเป็นไม้ที่โตช้าและมีราคา กว่า เอ่อ ต้นสีต้นตรงกลางก็คือเกมณีสีทองหรือเมเปิลเมืองไทยนะคะ นี่แอดก็ใส่ปุ๋ยที่มีนะ ไม่ได้ไปซื้อมาหรอกนะคะ ก็คืออยากใช้ของที่มีในบ้านให้หมด อันนี้หนึ่งกิโลซื้อมาอยู่ที่สิบห้าบาทก็ใช้หลายปุ๋ยแล้ว เมื่อวานก็ทำการใส่ปุ๋ยเพื่อยกร่องข้าวโพดนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ไปเอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่ด้วยเลย หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วแอดก็จะทำการพรวนดินนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่ในกระถางนานๆไปเนี่ยดินมันจะเกิดการแน่นเนาะ เมื่อแน่นมันก็จะไม่โปร่งและมันก็จะไม่มีออกซิเจนไปนะคะ ก็จะทำให้รากเนี่ยมันชอนชัยยาก การดูแลไม้ในกระถางยากไหมก็ยากนะ เพราะว่าบอสของแอดเนาะค่อนข้างซีเรียสมากเลยนะคะ เพราะว่าเขานั่งมองดูต้นไม้ในกระถางบ่อยมาก และเขาก็ไม่ให้เอาที่รองมารอง เพราะว่าเขาว่าน้ำมันจะขังในที่รองนะคะ และแอดก็เลยใช้วิธีโดยการรดน้ำแบบว่าพอที่ต้นไม้จะใช้เท่านั้นนะคะ เพื่อทำให้ดินเนี่ย ดินหรือน้ำเนี่ยไหลออกมานอกกระถางให้น้อยที่สุด เพราะป้องกันไม่ให้พื้นซีเมนต์ของเราเนี่ยมันเปื้อนใน มันเปื้อนดินนะคะ มันก็ได้ผลเนาะ ก็เกิดการเรียนรู้ไปนะคะ ตอนนี้ก็พรวนดินไปแล้วก็เอาเสียมเล็กๆนี่นะคะพรวนเนาะ จากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมื่อคุณใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะคะ ควรรดน้ำให้ชุ่ม เพราะว่าไม่งั้นปุ๋ยเนี่ยมันจะไปร้อน มันจะไปเกิดความเสียหายกับรากพืชได้ค่ะ นี่แอดนะคะ บัวก็ยังไม่ได้ไปซื้อที่เป็นหัวบัวเลยนะคะ มันไม่มีมันแตกเนาะ ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะคะ ใช้แบบพอเพียงไปก่อนนะคะ เพียงพอนะคะ ก็ถ้าใครอยากที่จะลองปลูกไม้กระถางก็สามารถที่จะลองเอามาปลูกได้นะคะ เกตมณีสีทองเนี่ยเป็นต้นไม้ที่แอดแนะนำเลยปลูกง่ายเนาะ ไม่ได้ พิถีพิถันมากเลยนะคะ และลงดินเนี่ยยิ่งคือยิ่งยิ่งโตง่ายค่ะ วันนี้ก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ